สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพุธทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงรายเดือนนะคะ ดูก่อนล่วงหน้าได้เปรียบนะคะ ดวงของคุณในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เป็น general reading ทั่วไปเนาะ งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ เอาไปเริ่มกันเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ Nine of Wands ขึ้นมาใบแรก The Magician Page of Pentacles Temperance โอ้ Ace of Cups นะคะ Nine of Cups ค่ะ Five of Cups Ace of Cups อะไรเนี่ย ถ้วยเยอะจัง ถ้วยเยอะมาก โอ้โห King of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles อ่ะ เดี๋ยวขอเสริมนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรู้สึกของคุณเนี่ยนะ ส่วนใหญ่มันมีในเรื่องของ emotion ความรู้สึก ความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ บางคนน่าจะเพิ่งพบความสัมพันธ์ เอ้ยไม่ใช่ เพิ่งพบรักมานะคะ หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างเงี้ยก็ได้ Change your focus Rebuild Embrace อืม เอาล่ะ หมอโบเห็นบางคนกำลังเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นในเรื่องของการลงมือทำ การลงมือทำบางอย่าง อย่างเช่นธุรกิจโครงการหรือโปรเจกต์อะไรต่างๆนานาของคุณ แม้แต่การศึกษาก็ตามนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะ โอ้ Speed แปดคทาก็มานะคะ Queen of Water Four of Wands นะคะ อืม เหมือนคุณจะมีพลังแห่งการขับเคลื่อนในลักษณะของการกระตือรือร้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานอย่างเงี้ย พอสมควรนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ อืม protect protection อ่ะ เปิดไพ่ครบแล้วนะ เปิดไพ่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นดวงรายเดือนนะคะ อืม โอเค สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในในเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มต้นเดือนมาเนี่ย น่าจะ มีโครงการมีโปรเจกต์หรือมีอะไรบางอย่างให้คุณริเริ่มแหละนะ ถ้าใครรอคอยงานเป็นโอกาสที่ดีมาก ถ้าคุณจะ ไปสัมภาษณ์งานหรือว่าจะไปสมัครงานนะมีโอกาสได้ได้รับข่าวในเดือนกุมภานะคะ อืมส่วนคนที่ทำงานประจำเนี่ย ก็เป็นจังหวะที่ได้รับข่าวดีเช่นกันเกี่ยวกับในเรื่องของงานนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของงาน หรือว่าการสร้างความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของงานพอสมควรนะ อ่ะ แต่ว่ามันก็มี something นะ มันก็มีบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันแบบหดหู่จิตใจ หรือรวมไปถึงแบบ อารมณ์ของคุณมันไม่ค่อยโอเค อาจจะมีบางอย่างก่อนหน้านี้นะคะ อ่า อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นมีความเสียใจเสียความรู้สึกกับบางเรื่อง มันเลยทำให้ความรู้สึกนั้นมันติด มันติดกับ ตัวเรา ไม่ใช่สิ มัน มันติดอยู่ที่ใจคุณ มันทำให้เวลาที่คุณน่ะทำอะไรมันมีเหมือนมีความกังวลอยู่ในใจอ่ะ เออ นะคะ เอาแหละ สำ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะ take action นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีงานให้ทำเยอะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นนะ แต่มันก็แค่จิตใจของคุณ คุณจะต้องดิวเท่านั้นเอง ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะ take action อย่างจริงจังในการลงมือทำนะคะ การติดต่อประสานงาน การสื่อสาร รวมไปถึงการเจรจาต่อรอง แต่สิ่งที่ออกมามันจะเป็น positive outlook แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ อืม ถือว่าดีสำหรับ งานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่านายตัวเอง การเงินมีโชคลาภไหม ก็พอมีนะ มีคนเอาโชคลาภมาให้คุณนะ มีโชคอยู่นะคะ หมอบอกว่าคุณมีโชคนะ เออ มีโชคลาภนะคะ พอแบบเล็กๆน้อยๆอยู่ แล้วก็มีโชคจากการที่คุณหยิบยื่นโอกาสในลักษณะของความช่วยเหลือมาให้คุณด้วยนะคะ อืม การเงินไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนนะ สำหรับคนที่มีปัญหาทางการเงินอยู่ คือคุณจะแก้ไขได้ ส่วนคนที่แบบว่าไม่ได้มีปัญหาทางการเงิน คือเงินเนี่ยถึงขั้นมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยได้เลยทีเดียวนะคะ เนาะ เออ ถ้าคุณรู้สึกกังวลใจ ปวดหัว หัวตื้อ คิดไม่ออก เบื่อเซ็งสับสน มันหน่าย มันเบื่อ ต้องเปลี่ยนโฟกัสตัวเองใหม่นะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยน shift energy ของตัวเองดีๆนะ อืม การเรียนเป็นไง การเรียนเนี่ย มีไพ่แห่งการศึกษาขึ้นมา จะมีโอกาสในเรื่องของการเรียนเข้ามา น้องๆนักศึกษา แต่เคลียร์ใจตัวเองดีๆนะคะ การเรียนดีนะคะ กำลังจะแบบไปสู่เส้นทางการเรียนที่ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อืม ซึ่งคุณจะชอบมันแล้วก็ขยันกับมัน หรืออะไรก็ตามที่คุณไปศึกษาหาความรู้เล็กๆน้อยๆก็ตาม คอร์สระยะสั้น คอร์สระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ก็ หน้าที่การงานเนี่ย ก็ได้ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ราบรื่นนะคะ เงินก็ดี ส่วนที่มันเป็นแบบปัญหามันก็คือความผิดพลาดมาจากอดีต ที่มันยังเกาะ ติดมากับเราในเรื่องของความรู้สึก มันทำให้คุณเบื่อหน่าย นะคะ ดังนั้นเปลี่ยนโฟกัสใหม่นะคะ พลังงานของคุณที่จะเข้ามาเป็น energy ของการเริ่มต้นแล้วดีด้วย มาสำหรับความรักสายโสดเนี่ย มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอมีคนเข้ามา น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยธาตุดินด้วยนะคะ เนาะธาตุน้ำธาตุดินนะคะ มีโอกาสที่แบบได้เจอได้ผูกพันได้แบบทำความรู้จักสำหรับคนที่มีคู่ก็ อืมเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆนะคะ อืมอาจจะใช้ช่วงเวลานี้แบบเหมือนตัวใครตัวมันไม่ค่อยสนใจกัน ก็ลองปรับความเข้าใจ นะคะ เออ ให้ความเข้าใจหรือว่าลองแบบว่า มีการปรึกษาหารือกันบ้างนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีถ้าคุณจะมีอะไรแบบก็ปรึกษาหารือกันแบบมันแมทกันมันเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วก็สิ่งที่ไพ่เสริมของคุณอยากจะบอกคุณ นอกจากเปลี่ยนโฟกัสแล้วมันมีเหมือนความรู้สึกที่คุณจะ build up ขึ้นมาใหม่ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังจะสร้างขึ้นมาเนี่ย นะคะจักรวาลอ้าแขนรอคุณแล้วนะคะ แล้วก็มารวมถึงแบบ prosperity นะคะ ในเรื่องของการ เหมือนคุณจะมีงานมงคลเกิดขึ้น หรือว่าสิ่งมงคล หรือว่าการเฉลิมฉลองความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเนี้ย อืม โอ้ยกังวานมาก แล้วก็ speed นะคะ เออ ช่วงเวลานี้ เหมือนคุณ take action เหมือนคุณจะมีความ active นะคะมีนั่นมีนี่ให้ทำเยอะแยะมากมาย นะคะ ทุกอย่างในเดือนกุมภาพันธ์ผลลัพธ์นะคะ ที่คุณลงมือทำมันจะออกมาได้ด้วยดี หรือสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวตอนนี้มันเป็น positive outlook คุณได้รับการคุ้มครองที่ดีนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งใดที่คุณอธิษฐานวิงวอนขอพรไปนะนะคะ ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านได้รับรู้แล้วนะคะ ทุกอย่างจะออกมาดีไม่ต้องกังวลนะคะ อืม ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่าห้าถ้วยของคุณมันคืออะไรห้าถ้วย อ่ะห้าถ้วยคุณก็เหนื่อยอะ บางบางทีมันเหนื่อยกับแบบความรู้สึกที่มันติดมายังไม่พอ คุณยังรู้สึกว่าคุณต้องใช้พลังเยอะในช่วงนี้ เออนะคะ ขอคำแนะนำ คำแนะนำช่วงนี้นะ เหมือนคุณอาจจะต้องแบบใช้ช่วงเวลานี้นะคะ โฟกัสนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ คุณจะออกมากับตะเกียงวิเศษ หรือใครที่กำลังแบบ ซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ในลักษณะของโครงการโปรเจกต์หรือว่าหาข้อมูลอ่ะ คุณจะคุณจะแบบออกมากับผลลัพธ์ที่ดีมากเช่นกัน หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหาคำตอบของชีวิตก็ก็ดีเช่นกันนะคะ อืม แปดเหรียญ เออไม่ใช่ แปดถ้วยมาบอกอะไร แปดถ้วยมาบอกว่าบางครั้งความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆของคุณเนี่ย ลองไป เอ่อทำอะไรนะ ทำสมาธิหรือว่าลองไปทำบุญนะคะ เออ ใช้ช่วงเวลานี้ไปทำบุญหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำความดีหรือว่าสาธารณกุศลนะ จะดีมากๆเช่นกันนะคะ อืม ขอคำแนะนำสีเดวิล อ่า ใช่ ไปทำบุญนะคะ เพื่อความสำเร็จนั้นจะได้ยิ่งแบบ มาเร็วขึ้นอย่างเงี้ย การทำบุญของคุณอาจจะแบบว่าอุทิศส่วนกุศลนะคะ หรือว่าทำบุญให้กับคนที่ ไม่ใช่คนที่ทำบุญให้กับ เอ่อ เออ ปล่อยปลา หรือว่าให้ ให้สิ่งมีชีวิตน่ะ เดี๋ยวนะ ทาน ทำทาน ทำบุญทำทานกับสิ่งมีชีวิตนะคะ อะไรก็ได้ นะคะ เป็นสัตว์น้ำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นนกก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ อ่ะ เรื่องอื่นในเรื่องของหน้าที่การงานดีมากๆนะคะ หน้าที่การงานดีมากๆ แต่จะต้องแบบวางแผนก่อนทำอย่าใช้อารมณ์นะคะ นี่คือคำแนะนำเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธทุกคน เอาละค่ะ คุณได้รับการคุ้มครองทุกอย่างจะออกมาดีไม่ต้องกังวลนะคะ ก็โฟกัส แล้วก็อะไรที่เราเคยคิดเคยสับสนต้องเปลี่ยนนะคะ ต้องเปลี่ยนโฟกัสของคุณให้มันแบบในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณกำลังจะได้รับนะคะ จักรวาลส่งมา ขอให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาววันพุธค่ะ เลิฟๆค่ะ